วิธีอาบน้ำยังไงให้ไวโอเคอาจจะดูแปลกหน่อยแต่ว่าคือผมเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แคร์เรื่องเวลามากนะครับเวลาของผมมีค่ามากแบบเวลาเราจะทำอะไรนั่นนี่นู่นฉะนั้นผมไม่อยากเสียเวลาจากการอาบน้ำนะครับเมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่อาบน้ำนานมากพ่อผมก็บ่นว่าอาบน้ำอะไรนานนั่นนี่นู่นผมก็แบบเมื่อก่อนผมก็งงแบบ อะไรวะไอ้เหี้ยกูอาบน้ำนานก็กูสะอาดไงกูแบบอาบนู่นทำนี่ทำนั่นแต่จริงๆแล้วแบบจริงๆมึงสามารถทำให้ได้ไวได้เว้ยเพราะแบบ เก็ตเปล่าถ้าคุณเอาเวลาอาบน้ำ30นาทีอะ เอาเวลานั้นน่ะมาหักไป20นาทีแล้วไปออกกำลังกาย20นาทีอะมีประโยชน์กว่าเปล่าเก็ตเปล่าทีนี้คุณจะมาอ้างว่าไม่มีเวลาทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่ได้แล้วเนี่ยคุณลดอย่างแรกเลยคือการอาบน้ำนะครับ anyway เรามาเริ่มเลยแล้วกัน ก็ออกอาบน้ำยังไงให้มันไวใช่เปล่า อาบน้ำเรามาดู detail มั่งเราจะมีอะไรอ่ะ1ล้างหน้านะครับถูตัวสระผมแปรงฟันถูกเปล่า4อย่างมีอะไรอีก มีแค่เนี้ยไอ้เหี้ยคุณจะขี้จะเยี่ยวอะไรก็เรื่องของคุณอันนั้นคือคุณไม่ได้ขี้ทุกครั้งที่อาบน้ำถูกเปล่าหรือถ้าคุณขี้ทุกครั้งที่อาบน้ำก็เรื่องของคุณไม่รู้ไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ anyway อ่ะผมจะอธิบายที่ผมทำเลยแล้วกันนะครับเวลาผมอาบน้ำปุ๊บผมเอาผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูของผมใส่ นี่แหละเข้าไปห้องน้ำแล้วก็เตรียมชุดที่จะใส่หลังอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเข้าไปถอดเสื้อผ้าผม เราต้องแปรงฟันถูกเปล่าทุกคนแปรงฟันเช้าเย็นแปรงฟันอยู่แล้วปุ๊บใส่น้ำใส่แปรง ใส่ยาสีฟันแปรงระหว่างนั้นเปิดก๊อกน้ำจากฝักบัวให้มันราดตัวให้มันแบบให้ตัวมันชุ่มชื้นแล้วก็แปรงแปรงประมาณ2นาทีแน่นอนครับคุณแปรงเต็มที่3นาทีไอ้แค่มันไม่นานขนาดนั้นหรอกแปรง3นาทีแปรงให้สะอาดด้วยนะไอ้สัตว์ไปศึกษาการแปรงที่มันถูกต้องไม่งั้นเดี๋ยวจะฟันผุหินปูนเต็มไปหมดเจ็บนะทำขูดหินปูนเจ็บนะไม่เชื่อลองไปดูคลิปผมดู พลักนิดหน่อยแต่ anyway แปรงไปใช่ปะระหว่างนั้นก็ให้น้ำมันราดตัวเนี่ยทั่วหลังทั่วตัวบลาบลาแล้วคุณก็หยุดแปรงเสร็จปุ๊บล้างแปรงทิ้งบ้วน ยาสีฟันทิ้งอย่าบ้วนปากอย่าบ้วนปากด้วยน้ำแปรงแห้งให้ฟลูออไรด์มันอยู่ในปากอย่าบ้วนน้ำตามไม่งั้นฟลูออไรด์จะน้อยลงโอเคนะ ทีนี้เสร็จปุ๊บคุณก็ล้างหน้าล้างให้มันโดนหน้าเสร็จปุ๊บปิดฝักบัวไวๆเลยแบบตึ๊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 บปิดกดโฟม ล้างหน้า CeraVe หรือที่อะไรก็ได้กดปุ๊บปุ๊บตึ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 ๊บกดทีเตะตัว ถูจู เปิดฝักบัว ล้างมือก่อนเพราะเพิ่งถูจูมาโอเคป่ะอย่าเพิ่งจับหน้าเลยโอเคนะถูมือก่อนแล้วเราก็ล้างหน้าปุ๊บล้างตัวปิดฝักบัวเสร็จจบแล้ว เก็ตป่ะเอาแปรงฟัน3นาทีทำแบบเมื่อกี้ล้างตัวล้างหน้าประมาณ2นาที5นาทีเสร็จแล้ว อารมณ์เช็ดตัว5นาทีเสร็จตัวเช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัวเอาผ้าเช็ดหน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 ้าเสร็จออกมาใส่เสื้อผ้าอีก2นาทีปุ้ม7นาทีไม่เกินนั้นหรอกเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้ว เออ get เปล่าคุณจะเสียเวลาแบบอาบน้ำ30นาที25นาทีทำไมวะไอ้เหี้ย7นาทีรีบทำรีบออกมานะครับจะได้เอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นออกมาทำงานเนี่ยอัดคลิปยูทูบต่อ ออกมาออกกำลังกายออกมาทำข้าวกินไปทำงาน นะครับคุณจะเสียเวลาอาบน้ำทำไมนานห่าอะไรขนาดนั้นแล้วคุณบอกเฮ้ยต้องสระผมด้วยสระผมเดี๋ยวแบบต้องสระ เขาเรียกว่าอะไรนะ สระแชมพูแชมพูเสร็จปุ๊บต้องใช้ conditioner ด้วยโอเคโอเคเอาฉบับที่ใช้ conditioner ด้วยนะ เหมือนกันคุณเข้าไปทีนี้ แต่ว่าจะเปลี่ยนกันตรงที่คุณอะเปิดน้ำเอาให้โดนหัวเลยโดนหัวแล้วคุณก็ปล่อยให้มันโดนทั้งตัวจากนั้นหยิบแปรงมาปุ๊บ ยังไม่ต้องแปรงเอ๊ยผิดๆๆเอาใหม่ๆๆรีใหม่รีใหม่โอเคเอาใหม่ คือคุณเหมือนกันเลยคุณเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บคุณเปิดฝักบัวให้มันทั่วตัวทั่วหัวเสร็จปุ๊บคุณรีบแบบ ใช้แชมพูถูๆๆ <coughs> ปุ๊บใส่หัวแล้วก็รีบล้าง คุณใช้เวลาสระหัวไม่ถึง30วิหรอกจริงๆแบบเข้าไปล้างปุ๊บล้าง แชมพูถู ล้างอะโอเคยังไม่สะอาดอะถูอีกรอบก็ได้ปุ๊บใส่ปุ๊บๆอีกรอบโอเคเรียบร้อยแล้วทีนี้ลูบน้ำออกมาให้มันแห้งปิดฝักบัวใช้ conditioner ปุ๊บ ใส่ๆๆๆล้างมือหน่อยระหว่างนั้นคุณก็แปรงฟัน เอาแปรงมาแปรงฟันระหว่างรอ conditioner เพราะว่าเราต้องหมักหน่อยใช่เปล่าหมัก30วิ2นาทีเงี้ยเนี่ยคุณก็หมักระหว่างหมักคุณก็แปรงฟันแปรงๆๆๆๆแปรงเสร็จปุ๊บ ทีนี้คุณก็บ้วนปากเหมือนเดิมกลับมา step เดิมเลยคุณแค่หมักหัวไว้ใช่เปล่าแปรงฟันเสร็จล้างแปรงเก็บ ทีนี้ร่างกายคุณเปียกแล้วเปียกทั้งหน้าเปียกทั้งตัวทีนี้ไม่ต้องเปิดน้ำแล้ว กด CeraVe ปุ๊บล้างหน้า CeraVe ล้างตัว ทีนี้คุณก็เปิดฝักบัวล้างทั้งหัวล้างทั้งตัวพร้อมกันจบเสร็จนะครับเพิ่มเวลาอาจจะสัก3นาที4นาทีเอาสุดท้ายนะ อาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จไม่เกิน12นาที max นี่คุณรวมสระหัวแล้ว โอเคอาจจะมาเป่าหัวนิดหน่อยระหว่างเป่าหัวคุณก็ทำงานก็ได้เป่าหัวไปตอบอีเมลตอบงานเป่าหัวสคริปต์งานก็ได้ get เปล่า นะเวลาเรามีค่าใช้ให้มันมีประโยชน์นะครับอย่าเสียเวลากับการอาบน้ำประมาณนี้แล้วกัน โอเคอาจจะแปลกๆหน่อยไม่มีเหี้ยอะไรแต่ว่าหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วกันนะครับเพราะเมื่อก่อนผมเป็นคนที่อาบน้ำนานมากเสียเวลากับการอาบน้ำนานมากถ้านับเวลาทั้งหมดที่แบบเสียเวลาในการอาบน้ำไปนะรวมๆกันนี่แบบและแปลเป็นเงินน่ะน่าจะเกินหมื่นเกินแสนบาทนะที่เสียไปอะ get เปล่า เวลาของเราแม่งมีค่านะเว้ยสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินคือเวลานะครับตอนอายุ19เนี่ยเวลาของคุณอาจจะแบบชั่วโมงละ50บาทชั่วโมงละ100บาทเต็มที่อะประมาณเนี้ยเพราะว่าเรายังมีประโยชน์แค่นี้ get เปล่าแต่ถ้าคุณลองมองกลับกันถ้าคุณเอาเวลา20นาทีอะมา ตัดคลิปวิดีโอของ ชาวต่างชาติคนหนึ่งคุณเป็น editor ของชาวต่างชาติคนหนึ่ง20นาทีตัดวิดีโอหนึ่งแล้วเขาจ่ายให้คุณวิดีโอละ20,000อย่างเงี้ยเนี่ยคุณ20นาทีอะคุณได้เงิน20,000อะเท่ากับคุณเสียกำไรไป20,000แล้วนะในการที่คุณเสียเวลากับการอาบน้ำอะ get เปล่า นะครับประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ